สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
ก็ร่วมไม้ร่วมมือ รวมทั้ง ส่วนราชการ และก็ญาติโยมที่เป็นผู้สนับสนุน
สัมพุทธัสสะ กุสลาธัมมา อกุศลตาธัมมา สุขายะ ปโยตาธัมมา ทุกขายะ
ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหัง
สุขายะเวทนายะสัมปโย
สามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณปัญจศีลานิยาจามะ
นะ
สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสร
ครับกราบขอบคุณและขอขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน
ครับลำดับจากนี้นะครับจะเป็นพิธีมอบวุฒิบัตรหลักสูตรประกาศนียบัตรภาษาล้านนานะครับองค์ลาลี
โหอิชย
นายมานิตธนวงศ์ นายรณรงค์โตแจ่ม นายเสกสรร เวียงนาค เกิดโกวิท นายบุญโชติ สลีอ่อน นางละออ บุญมา นายธนกร ชัยวุฒิ
Sunakkhattaṃ sumaṅ padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ข้าพเจ้าในนาม
Samaṇaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī.